ทุกการเดินทางนั้นมีเรื่องราว ทั้งสิ่งที่อยู่สองข้างทางไปจนถึงจุดหมาย งั้นขอให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการบันทึกเรื่องราวของเราครอบครัว The Lighthouse
อุ้ยถึงแล้วเหรอ
Yes นี่แหละครับ
อุ้ยนี่ดู
ชื่อชื่อตรงๆเนี่ย Campfire นะ
สวยมากเลยอ่ะ ยืนรอๆเลย
หลายคนจะสงสัยว่าเวลาเรามาถ่ายทำพาครอบครัวมานั้นเราเราทำเป็นยังไงในช่วงที่มีสถานการณ์แบบนี้ครับ ทุกเช้านะครับก่อนแปรงฟันหรือหลังแปรงฟันนี่เราตามสบายเลยครับวันนี้ โอ้โห น้ำตาไหล <laughs> โอเค next เชิญครับ
เอาข้างไหน
อืมข้างขวา น้ำตาก็ดีเหมือนกัน <laughs> ฮะได้อยู่ดีสุดละเอาจริงๆดีสุดละ <coughs> แต่ว่าเมื่อกี้นานไปนิดนึงน้ำตาไหลเลย
ฝากเนื้อฝากตัวเลยนะคะ <laughs> เป็นการสบายใจการเสียตังค์ที่แบบสบายใจที่สุดแล้ว เอาอีก
เอาเหรอ <laughs> จริงเหรอ
อีกข้างหนึ่ง <laughs>
นี่ ดีมาหาสกายวา เชียงใหม่ไม่มีก่อนเจ๊
ของใครแต่ไม่หมดเลยอ่ะ
<laughs>
มาโอเคเรามี
ที่จัสตินบอกย้ายบ้าน
สามเต็นท์ใช่ไหม
อ้าว
หนึ่งสองสามใครออกคนแรกได้หนึ่งใครสองสอง
อ่า
อ่ะคนแรกที่ที่เนี่ยมุมสวยสุด
อ่าฮะ
หนึ่ง อ้าว
ไม่ใช่เขาเจไม่ได้เขาเขาเขา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งสองสามให้หนึ่ง what
ไม่มีมันมีโอไนเขาต้องร้องโอไนออกโอไนออก
น้อย
oh nice
พ่ออยู่นู่น
แม่อยู่นั่น
อ่า อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาของไปก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าพ่อก่อน
นั่นน่ะของนุชทั้งหมดเลยทั้งรถคันนั้นน่ะของนุชหมด
No.
ฮะ
เลย
ฮะ จริงเหรอ
ของเธอจะซิงก็มีแต่ถุงนอนไงมาสกาวมากระเป๋าไหมแม่
โอ้โห แบบนี้เอาของเยอะมากเลยอะ
ของทุกอย่างที่เอามามันก็คือของของทุกคนเพื่อมันจะใช้ทีอ่ะก็ไม่มีก็ต้องเดินมาถามแม่ครับนุชมามี ดังนั้นเนี่ยแม่ก็ขนมาก็จริงแต่ว่าก็ย่อให้มันเล็กไงแต่มีครบทุกอย่าง
มีกระเป๋าคอมพิวเตอร์แต่ว่า ไม่ได้พกแค่คอมพิวเตอร์มาอย่างนี้เราก็ต้องพกไมโครโฟน แต่ถ้าพกไมโครโฟนมาเยอะเกินไปก็ไม่รู้จะพกมาทำไมเผื่อมีใครมาแจมนะ ร้องเพลง wireless ก็มี หูฟังก็พร้อมไหนๆก็มาแล้วถ้าเป็น camp ไฟลองดูซิว่าถ้าเรามา mix sound กันอย่างที่เราทำใน Sounds of Earth เนี่ย เราจะทำอะไรไงยังไงได้บ้างแต่อยู่คนเดียวนะ ก็มีจัสตินอาจจะมาช่วยได้บ้างเคล็ดลับมันอยู่ในนี้ฮะในในกล่องตัวนี้แต่ว่าที่แน่ๆการพกสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาก็เป็นทางเลือกที่ดีเอามาด้วยคราวนี้เพราะว่ามากันทั้งหมดสี่คนเนี่ยก็เอามาทั้งหมดสี่คันวิ่งได้ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกับการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียว
นี่ดีกว่าโชว์เลยดีกว่า เอามี power bank power bank ก็ต้องมี มีลำโพงใช่ไหมครับ แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัว อยู่ในถุงเล็กๆแบบนี้ชุบ ออกมาได้นี่เจ๋งไหม ออกมาเข้าไม่ได้ผมพับยาก <laughs> โอเคสิ่งที่ผมชอบที่สุดในการแคมปิ้งนะก็คือการนั่งอยู่ตรงเก้าอี้เนี่ย นั่งเก้าอี้นี้เลยนะ เนี่ยนั่งเฉยๆเลยตอนกลางคืนได้ดูดาวผมก็ happy แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าการดูดาวมันผ่อนคลายมากแล้วก็คือ ทำให้เราแบบว่า lost in time มันของผมก็คือการ relax กับธรรมชาติ relax อยู่นี่แหละไม่ได้ไม่ได้มี agenda มากขนาดนั้นคาเฟ่ก็ไม่ได้ไม่ติดขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าอ๋อทุกเช้าก็คือต้องกินกาแฟก็จะเอาตัวพวกเครื่องกาแฟมาเหมือนตัว AeroPress หรือว่าครั้งเนี้ยจะเอาตัว Moka Pot มาแม่เขาชอบทำขนม ตอนไปแคมปิ้งผมชอบกาแฟแทนนั้นก็ตั้งเป็น The Lighthouse Cafe เลยแล้วกันเดี๋ยวจะทำเมนูพิเศษพิเศษทุกครั้งที่ออกมาแคมปิ้งแล้วกันนะทริปนี้ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างติดตามดูนะครับ ขอบคุณครับ